สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาเสนอในการวิธีการทำความสะอาดเครื่อง CPAP และอุปกรณ์ของเครื่อง CPAP นะคะ ขั้นแรกในการใช้เครื่อง CPAP ในทุกๆวันที่เราต้องทำความสะอาดก็คือตัวหน้ากากอันนี้นะคะ หน้ากากสิ่งที่เราต้องทำความสะอาดทุกวันก็คือตัวซิลิโคนสองชิ้นนี้นะคะ โดยการดึงซิลิโคนที่รองหน้าที่รองจมูกออกและที่รองหน้าผากออกนะคะ เอาสองชิ้นนี้ไปล้างด้วยน้ำยาล้างจานหรือน้ำยาล้างขวดนมเด็กนะคะ ล้างน้ำเปล่าให้สะอาด ผึ่งลมให้แห้ง ห้ามตากแดดนะคะ ส่วนตรงนี้ถ้าเกิดเลอะไอลมหายใจของเราสามารถเอาทิชชู่เปียกหรือผ้าชุบน้ำเช็ดได้นะคะ เสร็จปุ๊บในทุกหนึ่งอาทิตย์นะคะ เมื่อครบหนึ่งอาทิตย์ให้เราทำความสะอาดทั้งหมดเลย โดยการแยกซิลิโคนที่รองจมูกและที่รองหน้าผากออกแบบนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็นำสายตัวนี้กับโครงพลาสติกไปทำความสะอาดด้วยกันพร้อมกันเลยนะคะ โดยการถอดสายรัดศีรษะออก ตัวคลิปตรงนี้นะคะ ให้เราปลดโดยการที่ผลักออกไปตรงๆนะคะ ข้อห้ามคือห้ามบิดหรือห้ามงัดเด็ดขาดนะคะ เพราะไม่ฉะนั้นมันจะหักนะ เสร็จปุ๊บเอาทั้งหมดนี้นะคะ ไปล้างด้วยน้ำยาล้างจานหรือน้ำยาล้างขวดนมเด็กเหมือนเดิมนะคะ ส่วนสายรัดศีรษะอันนี้ห้ามขยี้นะคะ ให้ขยำน้ำได้อย่างเดียวนะคะ แล้วก็เวลาผึ่งลมก็คือแขวนผึ่งไว้ได้เลยนะคะ ของทุกอย่างที่ทำความสะอาดห้ามตากแดดนะคะ ทีนี้พอแห้งเรามาประกอบนะคะเริ่มจากประกอบซิลิโคนก่อนนะคะ ซิลิโคนที่รองจมูก เราจะสังเกตว่ามันจะมีร่องอยู่สามมุมนะคะ อันนี้จะมีแง่งขึ้นมาสามด้านนะคะ หน้ากากจะเป็นด้านฟิก ให้เรานำตัวซิลิโคนที่เป็นสองชั้นแบบนี้นะคะ เสียบเข้าไปด้านล่าง ให้อยู่ด้านใดด้านหนึ่ง เสร็จปุ๊บเราค่อยๆขยับให้เข้ามุมทั้งสามมุมนะคะอ่าเสร็จปุ๊บที่รองหน้าผากอันนี้ให้พลิกด้านใดด้านหนึ่งนะคะ จิ้มลงไปตรงรูเนาะ แล้วก็ดันให้ตุ่มๆมันโผล่ออกมาประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วตัวสายรัดศีรษะเวลาประกอบนะคะ ให้เอาพื้นสีดำวางบนพื้นโต๊ะแบบนี้นะคะจะสังเกตว่าตรงนี้เนาะจะเป็นลุคจะเป็นลักษณะของใบหน้าเรานะคะ ด้านหน้าผากด้านคาง เสร็จแล้วให้เอาตัวหน้ากากวางลงไปทำสายรัดศีรษะให้เป็นห่วงนะคะ แล้วใส่เข้าไปตรงรอยบากนะคะ อันนี้เราก็มาเกี่ยว แบบเดิมนะคะ ก็คือแบบนี้ก็คือจะพร้อมใช้งานนะคะ ต่อไปในส่วนของตัวท่อส่งลมนะคะ ท่อส่งลมเราจะเอามาทำความสะอาดก็คือ ในหนึ่งอาทิตย์เอามาทำความสะอาดครั้งหนึ่งนะคะ โดยการใส่น้ำผสมน้ำยาล้างจานเข้าไปประมาณครึ่งท่อนะคะ เสร็จแล้วเขย่าเขย่าแล้วก็ล้างเทน้ำออก ล้างน้ำเปล่าให้สะอาดนะคะ แขวนผึ่งลมไว้ห้ามตากแดด ถ้ามีไอน้ำค้างท่อก็คือสามารถที่จะเอา อ่าเสียบเข้าหลังเครื่อง CPAP นะคะ แล้วเปิดเอาลมผลักออกก็ได้นะคะ ตัวท่อเนาะล้างอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ ต่อไปในส่วนของตัวเครื่องนะคะ ด้านหลังเครื่องจะมี ตัวฟิลเตอร์ที่เราจะต้องทำความสะอาดนะคะ วิธีการเปิดก็คือ เราเอานิ้วจับตรงนี้ตรงฝาเปิดแล้วผลักออกจากตัวเรานะคะ ด้านในจะมีทั้งฟิลเตอร์สีดำและ ฟิลเตอร์สีขาวนะคะ ฟิลเตอร์สีขาวด้านในจะอยู่ด้านในสุด ซึ่งเรา ตัวนี้แผ่นนี้เราไม่สามารถซักทำความสะอาดได้นะคะ ถ้ามันดำปิ๊ดปีทั้งแผ่นเลยอ่ะก็คือเปลี่ยนทิ้งได้เลยนะคะ อาจจะให้ดำมากกว่านี้ก่อนเนาะเราค่อยทิ้งนะคะ ส่วนตัวนี้อ่ะลืมบอก อ่าวิธีเปลี่ยนนะคะ เราจะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อ อ่าประมาณอายุการใช้งานโดยประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะ ค่อยเปลี่ยนทิ้ง ส่วนตัวสีดำ อ่าให้เอามาซักอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ โดยการขยำน้ำสบู่นะคะ เสร็จปุ๊บผึ่งลมให้แห้ง ห้ามตากแดด อายุการใช้งานอยู่ที่ หก เดือนถึง หนึ่ง ปีนะคะ หรืออาจจะมากกว่านั้น เราจะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อเราจับแล้วมันไม่คืนรูปมันเปื่อยมันยุ่ยก็คือเปลี่ยนทิ้งได้เลย วิธีเอากลับนะคะ อันนี้พลิกด้านใดด้านหนึ่งเอากลับเข้าไป ตัวนี้ตามด้วยตัวสีดำนะคะ เสร็จแล้วอ่าเรา ปิดฝาโดยการที่เอาเขี้ยวตรงนี้นะคะ เข้าเข้าด้านในแล้วค่อยปิด แบบนี้ นะคะ ส่วนตัวเครื่องด้านในของเครื่องนะคะ เราจะให้เอาเข้าเช็คทำความสะอาดปีละหนึ่งครั้งกับบริษัทนะคะ และถ้าเกิดมีการใช้ humidifier หรือเครื่องทำความชื้น สิ่งที่เราต้องทำความสะอาดในทุกๆวันก็คือตัวถาดรองน้ำ ตัวถาดใส่น้ำนะคะ โดยการ เปิดออกมา สังเกตนะคะ จะมีลูกศร เป็นสัญลักษณ์ก็คือให้เราผลักตัวพลาสติกออก จากตัวเราไปนะคะ ฝาจะเด้งออกจากกันนะคะ นี่ ก็เปิดออกนะคะ จะเป็น จะแยกออกจากกันได้นะคะ วิธีวิธีล้างก็คือล้างน้ำเปล่าก็ได้นะคะ แต่ว่าห้ามเอาอะไรไปถู โดนแผ่นทำแผ่นรับความร้อนตรงนี้นะคะ เสร็จปุ๊บเราก็ผึ่งลมให้แห้งนะคะ ห้ามตากแดดเหมือนกัน แล้วก็เวลาประกอบกลับนะคะ สังเกตตรงนี้มันจะมีเขี้ยวอยู่ นิดนึงนะคะ ส่วนตรงนี้จะมีร่องอยู่นะคะ เวลาเราใส่เราเอาร่องตรงนี้ค่ะ ให้มันชนกับเขี้ยวเนาะ แล้วก็ปิดกลับลงมา ให้พอดี นี้เราก็ใส่กลับเข้าไปได้เหมือนเดิมนะคะ ก็ถือว่า อันนี้เป็นวิธีการทำความสะอาดที่เรียบร้อยค่ะ